ใช่ครับ
คำคำว่าผ้าห่มผืนสุดท้าย
ผ้าห่มผืนสุดท้าย
ในความหมาย
ความหมายดีมากแล้วเมื่อวานได้มีโอกาสสัมภาษณ์ผู้กำกับแล้วก็นักแสดงด้วยคำว่าผ้าห่มผืนสุดท้ายคุณผู้ชมครับหลายคนเอ๊ะคืออะไรหนาวหรือเปล่าไม่ใช่แต่ว่าคุณผู้ชมลองคิดดูครับเวลาทหารที่เขาออกไปปฏิบัติหน้าที่ออกไปแต่ละวันเนี่ยแล้วถ้าเกิดมีวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์สถานการณ์เกิดขึ้นแล้วเขาไม่ได้กลับมาสิ่งที่เขาจะได้กลับมาพร้อมกับร่างของเขาก็คือผืนธงชาติที่คลุมร่างกายของเขาและนั่นคือผ้าห่มผืนสุดท้ายนี่คือความหมายของละครเวทีเรื่องนี้
ค่ะ
นะฮะ
นะคะสิบแปดมีนาคมนี้นะคะเมือง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
น้องแป้งโกะรู้จักแล้วใช่ไหมทุกคนในทีมของเรารู้จักคุณแดนนี่นะครับคุณแคนแล้วก็
คุณพ่ออุ๋ยค่ะ
คุณพ่ออุ๋ย
สวัสดีครับสวัสดี
โทษผมยืนผิดที่แล้วครับ
พี่อุ๋ยมาเล่น
พี่อุ๋ยมายืนตรงนี้ดีกว่า
น้องเขาตั้งแต่เล่นละครเคหาดดาว
ก็มองหน้าน้องเขาสิคะมามองหน้าเดียทำไม
เหมือนเหมือนเราชอบศิลปินดาราสักคนหนึ่ง
ครับเพราะว่ามีการอ้างชื่อบ่อยมากในข่าวเช้านะครับตอนพี่เป้วิศวะอ่านข่าวบันเทิงอะไรพวกนี้นะครับนักแสดงคนอื่นบอกว่าไม่เอาอยากจะดูแป้งโกะคนเดียว
ตอนนั้นที่เราเริ่มข่าวเช้าของข่าววันนิวเนี่ยเคหาดดาวกำลังมาพอดีก็ได้พี่เป้ก็ได้อ่านข่าวบันเทิงของแป้งโกะบ่อย
แฟนคลับเขาเยอะมากแต่รู้สึกยังไงที่มีแฟนคลับอายุขนาดนี้ครับ
ก็เป็นเป็นเกียรติค่ะ
เป็นเกียรติเลยเหรอ
ซิงเกิลนี้นะครับเป็นซิงเกิลที่สามของแป้งโกะแล้วมีชื่อว่าโคจรทำไมต้องมีทำไมต้องเป็นคำว่าโคจร
ก็คำว่าโคจรคือแป้งเป็นคนชอบคำอะไรประมาณนี้นะโคจรเป็นคนชอบอวกาศอวกาศอะไรอย่างเงี้ยโลกหมุนโคจรอะไรประมาณนี้ก็เลยได้เหมือนกับว่าเออได้คำนี้มาแล้วก็ได้มาเป็นเนื้อเพลงด้วยว่าอยากให้โลกแบบเลิกโคจรอะไรประมาณนี้ค่ะใช่อยากหยุดเวลาไว้อะไร
รู้อยู่อย่างเดียวนะครับมีแป้งโกะโคจรรอบพี่อุ๋ยแล้ว
ไม่ใช่ครับแต่สิ่งที่อยู่ในความคิดพี่อุ๋ยนี่คืออโคจร
อันนั้นเป็นสถานที่แล้วหรือเปล่าคะ
ผมไปห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้แหละพี่
แต่เพลงนี้นะครับมีเป้อารักษ์มา feature กันด้วย
ใช่ค่ะ
ไปมาไปไงมาไงถึงเขาเข้ามาทำหน้าที่อะไรครับ
ก็เพลงนี้ได้พี่เป้มา featuring ในส่วนของฮาร์โมนิก้าอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเป็นเครื่องเป่าก็คือคือปกติอย่างอยู่ค่ายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะไปคอนเสิร์ตไปออกงานอะไรอย่างงี้มันก็จะเห็นพี่เป้เขาเป่าฮาร์โมนิก้าอยู่บนเวทีก็รู้สึกว่าเออมันมันเท่ดีเนาะแล้วเราก็ชอบเสียงเครื่องดนตรีชนิดนี้แต่เราไม่สามารถเล่นเองได้อ่ะเราก็เลยแบบเออชวนกันว่าแบบถ้ามีเพลงที่เหมาะสมก็จะมาเล่นให้หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วทำไมถึงมองว่าเพลงนี้เหมาะสมที่จะมีเสียงฮาร์โมนิก้าเข้ามาอยู่ในเพลงคะ
ก็เพลงนี้พอทำเพลงเสร็จครั้งแรกใช่ไหมคะแป้งก็รู้สึกว่าเออ feel มันเหมือนแบบถ้าใครได้ดู เอ็ม วี จะรู้สึกว่าเออ เอ็ม วี มันจะอยู่ในป่าเป็นป่าโซนมีทุ่งหญ้ามีรถบ้านมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเออมันมันเป็นแบบเป็น folk folk นิดนึงอะค่ะมันมีความเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะป่าเขาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าฮาร์โมนิก้าเหมาะกับเพลงนี้พอดีอะไรเงี้ย
อ๋อเพลงนี้คิดว่าน่าจะมีฮาร์โมนิก้า
ใช่
แล้วพี่อุ๋ยมีความสามารถในเรื่องดนตรีนอกจากตีขลุ่มแล้วนี่อย่างอื่นได้ไหมครับพี่
เผื่อเพลงอื่นจะได้ featuring กัน
ประถมก็เคยอยู่ดุริยางค์ตีกลองแต๊ก
โอ้ยตีเหมือนกันเลยมันก็ตีกลองแต๊ก
พี่อุ๋ยอ่านข่าวต่อดีกว่า
พี่อุ๋ยดูดีใจที่มีอะไรเหมือนกันแล้วนะคะสักหนึ่งอย่างนะคะแล้วก็ทราบมาด้วยว่าเพลงนี้เนี่ยมีอดีตหวานใจอย่างว่านไฉ
ค่ะ
มานะอุ้ยพี่อุ๋ยอย่าเพิ่งอกหักนะคะขอคุยเรื่องงานแป๊บนึง
พี่อุ๋ยยังมีโอกาสเขาใช้คำว่าอดีต
เอออดีต
เป็นแค่แฟนดาราแฟน
แฟนแฟนคลับแฟนคลับ
แฟนคลับ
คุณว่านไฉ
ชื่อเขาทุกเช้าเลยเวลาอ่านข่าว
ค่ะคุณว่านไฉมานั่งแท่นเป เป็นโปรดิวเซอร์สำหรับเพลงนี้ด้วย เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆก็ยังทำงานด้วยกันมาตลอด ก็คือเหมือนกับว่าเขา produce ตั้งแต่เพลงที่แล้วแล้ว แล้วก็รวมไปถึงก็คุยกันไปถึงอัลบั้มอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ ใช่เพราะว่าก็ยังเป็นคนที่คงเขาเรียกว่าอะไรเหมือนก็เขาก็รู้ว่าเราชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยยังคงทำงานด้วยกันได้ปกติก็ยังเขาเรียกว่าอะไรก็ยังคงถูกคอกันอยู่ในด้านของการทำงาน
คือรู้ทางเรารู้แนวเรา
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วแล้วจะโคจรไหม
ก็ตอนตอนนี้ยัง
นี่โคจรอยู่ตรงนี้อาจจะโคจร
อาจจะอยู่แถวๆนี้อะไรอย่างเงี้ย
นั่นมันมา
แต่คุณเนี่ยคุณนี่โคจรไปเยอะมากกว่าจะได้ฟังเพลงโคจรของน้องเขาเนี่ยไปสี่โพดำกันอะไรเนี่ย
ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อง
อันนั้นแน่
เขาจะบอกว่าจริงๆเข้าเบรกมาไม่ควรเป็นข่าวอื่นควรจะมานี่เลย
เข้าใจ ครับแต่เมื่อกี้ที่พี่อุ๋ยบอกพี่อุ๋ยชอบแป้งโกะนะฮะของนักแสดงด้วยคุณเล่นมาหลายเรื่องมากแล้วจากนี้ยังไงครับคือร้องด้วยเล่นละครต่อไหม
ก็จริงๆปีที่เราค่อนข้างมีหลายเรื่องเหมือนกันประมาณสามเรื่องกับช่องวันนะคะปีนี้ก็เลยอยากลุยอัลบั้มให้เต็มที่ด้วยเพราะว่าเหมือนกับว่ามันก็เป็นเป็นสิ่งที่เราอยากทำตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นความฝันหนึ่งก็ก็เลยรู้สึกเออปีนี้อยากทำอัลบั้มสักทีละครก็คงมีแต่ว่าอาจจะไม่ได้แน่นเท่าปีที่แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือสามเรื่องที่ผ่านมาก็คือมีทั้งเคหาดดาวตะวันตัดบุรพา
จุดนัดฝัน
จุดนัดฝันนะคะก็คือตอนนี้ก็คือระหว่างรอละครเรื่องต่อไป
ใช่ค่ะ
ทำเพลงก่อน
แต่ก็ร้องเพลงไปด้วยแล้วก็เป็นนางเอกในดวงใจพี่อุ๋ยของเราด้วย
ไม่แต่ผมต้องต้องถือโอกาสในการขอบคุณน้องแป้งโกะเขาด้วย
ครับ
เพราะว่ายืมมาตบมุกในในรายการบ่อยมากๆ
ไม่ได้ยืมมา
เวลาเล่าข่าวเวลาอะไรก็จะมาเนี่ย
ยืมมาแล้วก็บวกกับความรู้สึกจริงเข้าไปมันก็เลยทำให้มุกมันดีขึ้นเรื่อย
ๆนะคะแต่ว่ามาคราวนี้เพลงนี้ถือว่ามีการแบบตัดผมสั้น
ใช่ จริงๆอยากตัดมานานแล้วค่ะใช่ก็จริงๆอยากตัดมาตั้งแต่เล่นเคหาดดาวแล้วค่ะแต่ว่าเหมือนกับก็มีเรื่องอื่นต่อๆกันมาแล้วมันก็เหมือน fitting ไปแล้วถ่ายไปแล้วอะไรเงี้ยก็ไปตัดกลางคันไม่ได้ ตอนนี้เลยได้โอกาส
ค่ะพี่อุ๋ยว่าผมสั้นกับผมยาวไหนน่ารักกว่ากันคะ
น่ารักหมดแหละฮะน่ารัก
ไม่เคยเห็นผู้ชายคนนี้เขินมาก่อนเลยนะฮะจนกระทั่งวันนี้นะครับแป้งโกะครับสุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรให้กับแฟนแฟนๆของคุณไหมครับรวมถึงผู้ชายคนนี้ด้วยฮะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะซิงเกิลเพลงโคจรนะคะก็ก็เป็นเพลงคึกคักนะคะรับช่วงปีใหม่วาเลนไทน์ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปเปิดดูกันใน YouTube ก็มี เอ็ม วี ให้ดูแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ
เอาละครับขอบคุณมากกับแป้งโกะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณกับรายการนะครับ
ขอบคุณครับเอาละครับคุณผู้ชมครับและช่วงหน้านะครับใครที่ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับตามจุดต่างๆนะครับจะบอกว่าในช่วงหน้าเราจะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับมาสอนวิธีการกดจุดที่เราสามารถทำได้เองนะฮะจะเป็นอย่างไรต่อติดตามช่วงหน้านะครับ
อยากบอกให้นาฬิกาเลิกเดินต่อหยุดว่าปล่อยมันได้พักผ่อน ไม่ต้องมีวันไม่ต้องมีคืนมีแต่เธอที่ยืนข้างกัน
ต้อนรับกลับเข้าสู่เที่ยงรายวันนะครับ
ค่ะ
นี่หลังเที่ยงแบบนี้นี่เคยปวดเมื่อยตามคอต้นคอปวดเข้ามาปวดหลังด้วยการ
อ๋อจัดการจัดการเจ็บไหมคะเจ็บไหมคะ
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวนี่แค่กดเบาๆเองนะ
นี่คือเขาเรียกว่ามันมันจะมีจุดแก้ผ่อนคลายได้ เอาไม่เชื่อถามพี่อุ๋ยดิพี่อุ๋ยเวลาไปนวดนี่ไปนวดที่ไหนครับ
ที่ไหนคะ
นวดแผนโบราณ
อ๋อ
เขามีนวดแบบพวกกดจุดเนี่ยขมับไหล่คอบ่าหลังสะบักอะไรพวกนี้ทั้งตัวแต่ว่าปัญหาก็คือว่าบางทีเราไปนวดตามร้านทั่วๆไปหรือว่านวดกันเองอย่างเงี้ยนวดให้หน่อยเมื่อย ถูกจุดหรือไม่ถูกจุดหรือเปล่าบางทีมันบาดเจ็บอันตรายได้นะ
บางทีอันตราย
มันไม่ใช่ของเล่นๆนะของพวกนี้
ค่ะเพราะมันต้องเรียนรู้ต้องมีความรู้นิดนึงว่าจุดไหนมันเป็นยังไงสำคัญยังไงเนี่ยนะคะแล้วจริงๆวันนี้เนี่ยเดียจะมาบอกคุณผู้ชมแล้วก็พี่ๆรวมถึงน้องแคนด้วยว่าเวลาเราปวดเมื่อยตามส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ สมมุติว่าปวดหัวเนี่ยจับจุดให้ถูกปั๊บเราจะรู้สึกดีขึ้นได้เลยอ่าวันนี้ค่ะก็เลยต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้ในเรื่องนี้นะคะเกี่ยวกับการกดจุดจับชีพจรขอเชิญเลยค่ะอาจารย์วรพงศ์ประดุกาอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการกดจุดคณะแพทย์แผนจีนมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์แบงค์นะครับ
อาจารย์คะเชิญค่ะ
อาจารย์แบงค์ใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงนี้เลยนะฮะ
อาจารย์คะอันนี้เนี่ยวันนี้คือเรามีหุ่นมาด้วย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถามอาจารย์ก่อนเลยว่าการนวดกดจุดจริงๆแล้วเลยเนี่ยจริงๆแล้วหมายถึงยังไงคะ
ก็คือการนวดกดจุดจริงๆแล้วคือเป็นสาขาแขนงหนึ่งของการแพทย์แผนจีนนะครับซึ่งการแพทย์แผนจีนเนี่ยก็จะเป็นศาสตร์การรักษาที่มีมาอย่างยาวนาน สี่ถึงห้าพัน ปีมาแล้วแล้วก็จุดเนี้ยเราจะกดเราเห็นไหมเรามีเส้นต่างๆเยอะแยะมากมายเส้นพวกนี้ก็จะเป็นตามหลักของ การแพทย์แผนจีนก็คือจะเป็นตามเส้นของเส้นลมปราณต่างๆซึ่งก็จะเป็นวิทยาศาสตร์เหมือนกันแขนงหนึ่งของจีนซึ่งเรากดไปตามจุดตามลมปราณพวกนี้ก็จะไปกระตุ้นกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นประสาทอะไรต่างๆซึ่งจะไปมีผลทำให้อวัยวะภายในแล้วก็ไปรักษาโรคพวกนั้นได้นะครับผม
ที่ผมเห็นอยู่นี่คือภาษาจีนเต็มไปหมดเลยฮะอาจารย์คือผู้ภาษาจีนได้ไหมฮะมีทั้งเสวียเหมินเทียนติ่งเต็มไปหมดเลย
ใช่แล้วครับเพราะว่าการเรียนพวกนี้คือเราต้องจำเป็นภาษาจีนอยู่แล้วแล้วก็จุดพวกนี้ก็จะมีเป็นจุดเฉพาะแล้วก็บางจุดบางตำแหน่งก็จะบอกถึงอาการตรงนั้นแล้วก็สรรพคุณในการฝังตรงนั้นเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาคุยกันนะครับผมว่าเป็น
แต่ถึงแม้ว่าเราไม่รู้ภาษาจีนก็ไม่เป็นไรวันนี้อาจารย์แบงค์จะมาสอนเลยคุณนั่งดูอยู่ที่ออฟฟิศอยู่ที่บ้านนี่สามารถกดตามกันได้เลยปวดตรงไหนกดตรงนั้นเราเริ่มกันยังไงครับอาจารย์ครับ
ได้เลยครับผมก็คือวันนี้ก็คือเราก่อนอื่นก่อนที่จะสาธิตเลยนะครับผมก็จะแยกกลุ่มอาการที่ให้คนต่างบ้านได้ง่ายๆเลยก็คือสักห้ากลุ่มนะครับผมอ่ากลุ่มแรกก็คือจะเป็นกลุ่มของ พวกออฟฟิศ
ออฟฟิศ
ต่างๆที่อ่าเราใช้ใช่นั่งทำงานนานๆนั่งโต๊ะนานๆคอมพิวเตอร์นานๆแล้วจะรู้สึกอาการปวดตาปวดหัวต่างๆเลย
ผมว่าเยอะเลยล่ะกลุ่มนี้เยอะเลย
อ่าก็คือจุดนี้ก็คือเราจะกดจุดแรกเลยนะครับผมจะชี้กดจุดนี้ครับก็คือจะอยู่ตรงบริเวณตรงตรงนี้ครับผมจะเป็นจุดเรียกว่าจุดไท่หยางนะครับตรงบริเวณขมับเลย
ขมับ
ขมับตรงนี้ใช่ครับผม
ไท่หยางอาทิตย์ใช่ไหมฮะจุด
ใช่ครับผมจุดนี้ก็คือมีสรรพคุณในการผ่อนคลายแล้วก็ช่วยอาการปวดหัวต่างๆได้ด้วย
อาจารย์อย่างเงี้ยเรากดเองกับให้คนกดให้เนี่ยเออมันต่างกันไหม
มันคือบางทีเราอยู่คนเดียวหรือว่าอะไรอันเนี้ยเราสามารถทำเองได้อันนี้คือเราเน้นจุดที่ง่ายๆเราสามารถทำได้ตัวเองแล้วก็หรือไม่ก็บางทีเราสามารถให้เพื่อนหรือว่าอะไรทำได้ด้วยเนี่ยอยู่ตรงบริเวณ
แล้วอาจารย์การวางนิ้ว
ก็คือเราใช้เราใช้นิ้วนิ้วกลาง
อ๋อนิ้วกลาง
ใช้นิ้วกลางในการนวดตรงนี้แล้วก็หมุนไปตามเข็ม นาฬิกา
อาจารย์นี้อันนี้พี่อุ๋ยทำไม่ได้
เพราะว่า
ติดขาแว่น
ถอดแว่นก่อนสิ
ถอดแว่นก่อนก็ได้ครับผมอ่า
นี่พี่อุ๋ยก็นวดจุดไท่หยางไม่ได้แล้วเนี่ย
ใช่
ตรงนี้
อยู่บริเวณ
ตรงขมับ
ตรงบริเวณตรงนี้ครับผม
อ่านั่นคือจุดแรก
คือจะอยู่กึ่งกลางระหว่างหางคิ้วกับกับไรผมใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้ลดอาการปวดตาปวดหัว
มีจุดอื่นไหมฮะ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นจุดบริเวณตรงนี้เลยขอบตาด้านในตรงหัวตาครับเรียกว่าจุดจิงหมิงครับผม
จิงหมิงจิงหมิงอาจารย์
ใช่ใช่ครับผมจิงหมิงคือจุดนี้ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วทำให้ตาสว่างขึ้น
นวดยังไงครับ
ก็คือนวดมันจะอยู่ตาเนี่ยเราสามารถที่จะนวดอย่างนี้ก็ได้ใช้หัวแม่มือสองอันแล้วก็กดแล้วก็นวดเบาๆ
นานไหมครับต้องต้องนวดนานไหม
นวดเบาๆสัก สองถึงสาม นาทีหรือแล้วก็พอกดแล้วก็ลากมาตรงบริเวณให้มันมาจุด
อ๋อนี่เคยได้ยินอันนี้เคยได้ยินอันนี้คือจุดจิงหมิง
จุดจิงหมิงช่วงนี้
ตื่นตัวแล้ว
ใช่จุดนี้กดปุ๊บจะทำให้ตาสว่างแล้วก็รู้สึกกระปี้กระเป๋าขึ้นมาได้
สบายท่านี้สบาย
ใช่มันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้ด้วย
แต่นี่ก็คือหนึ่งท่าที่พี่อุ๋ยทำไม่ได้เหมือนกัน
เพราะว่า
ติดแว่น
ถอดแว่นสิครับ
อะไรอะไรอะไรคือเรื่องสองรอบด้วยกัน
มีอะไรอีกคะตรงไหนที่สำคัญ
แล้วก็ แล้วก็กลุ่มต่อไปนะครับกลุ่มที่สองก็
ขับขี่ยานพาหนะ
ใช่กลุ่มนี้
ใช้รถใช้ถนน
ใช้รถใช้ถนนมากก็คือพวกพี่แท็กซี่แล้วก็พวกคนที่ขับรถบรรทุกแล้วก็อย่างพวกเราเราที่อยู่ในกรุงเทพที่เจอรถติดเวลานานๆใช่ปวดขามากเราจะไปกดจุดตรงไหนอันนี้เราจะมาดูก็คือจะเป็นจุดในส่วนล่างของร่างกายนะครับพี่พีเคส่วนล่างนี่ล่างนะครับล่างนะครับล่าง
ล่างสุด
ก็คือจุดนี้
กล้องกล้องจับล่างๆหน่อย
ใช่จุดนี้จะอยู่ใต้หัวเข่าเนี่ยตรงสะบ้าลงมาสามชุดก็คือตามมืออย่างนี้เลยครับสี่นิ้วแล้วก็วางลงตรงนี้เลยก็คือจุดจะอยู่ตรงบริเวณตรงเนี้ยข้างกระดูกหน้าแข้งเนี่ย
ตรงนี้เหร
กระดูกหน้าแข้ง
ใช่ครับผมโทษนะครับก็คือเนี่ยสามชุดแล้วก็ลงตั้งข้างบริเวณหน้าแข้ง
อ๋อตรงนี้เลย
เราลองกดดูกดเบาๆ
ไม่ทราบว่าจุดนี้เจียวเฉินมะหมิงจือครับ
จุด เรียกนี้เรียกว่าจุดจูซาลี
นั่นไง
นั่นไงผมว่าแหละ
ยืน ขำอยู่ จุดนี้
จู
ไหนนะฮะ
จูจูในภาษาภาษาจีนที่นี้คือขาครับผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงที่ บี เค
มันคือขาที่ บี เค ครับ
มันคือขาครับผม
เข้าใจครับ
อ่า
พวกคุณคิดอะไรกันอยู่เปล่าผมไม่ได้ดูว่าจุดนี้คือจูซาลีนะฮะ
จุดนี้ก็คือจะช่วยในการ ไอระบบการไหลเวียนของเลือด
ครับ
ในส่วนล่างของร่างกายพอเรากดจุดเนี้ยมันจะทำให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกเพราะว่าอาการพวกเนี้ยเวลาเรานั่งนานๆขาเราจะมีอาการขา ขาชาแล้วก็เกร็งหรือว่าอะไรต่างๆ
พอกด
กดเลือดเนี่ยมันจะทำให้เลือดไหลเวียนได้สะดวก
จูอะไรนะ
จูซานหลี
ไม่เคย
จุดนี้จุดนี้จำได้ง่ายเลยใช่ไหมครับผม
จูซานหลี
จูซานหลี
จูซาหลี
อันนี้สงสัยค่ะอาจารย์ว่าเวลาเรากดแต่ละจุดเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาหรือว่านับสมมตินับในใจอย่างเงี้ยหนึ่งถึงสิบอะไรประมาณเนี้ยระยะเวลา
ได้ครับก็คือจุดเนี้ยเรากดไปแล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็วะแล้วก็หยุดปล่อย
ครับ
อ่าแล้วก็ทำสักสี่ห้ารอบแล้วก็กดไปแล้วก็เหมือนว่าเบาๆนวดเบาๆ
คลึงๆนิด
จุดต่อไปครับ
จุดต่อไปก็คือจะอยู่ข้างล่างเหมือนกันแต่อยู่ด้านในนะครับตรงข้อเท้าด้านในขึ้นมาจะเป็นเหมือนกันข้อเท้าแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้
ข้อเท้าขึ้นมาสี่นิ้วตรงนี้พอดีครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้คืออะไรครับ
จุดนี้เรียกว่าจุดซานอินเจียวครับผมอาจจะเป็นจุดที่เส้นเราลองสังเกตจะเป็นจุดที่เส้นสามเส้นมาบรรจบกันพอดีซึ่งจะมันจะช่วยกับพวกอวัยวะภายในสามอย่างที่เกี่ยวกับระบบการสร้างเลือดหรือว่าการไหลเวียนของเลือดต่างๆจุดนี้ก็คือจะ กดร่วมกับกดจุดจูซาลีจะทำให้การไหลเวียนของช่วงล่างได้ดีขึ้นครับ
ให้ทีนะ
แล้วก็
ตรงนี้คือจูซานลี
ใช่
ตรงนี้ซานอินเจียว
ใช่ครับผมแล้วก็จูซาลีเนี่ยสำคัญนิดนึงจุดนี้จุดนี้จะเป็นจุดที่ใช้ในการบำรุงร่างกายได้ด้วยเพิ่มพลังให้กับตัวเองใช่ถ้าเรามีโรคเราสามารถรักษาโรคได้ถ้าเราไม่มีโรคเป็นปกติเราอ่อนเพลียเราสามารถกดจุดนี้เพื่อเป็นการเพิ่มพลังให้กับตัวเองได้ด้วย
จุดนี้พี่อุ๋ยไม่มีปัญหาในการกดเลยใช่ไหมครับ
ทำไมคะ
ไม่ติดแว่น
อ๋อขอบคุณมากเลย
แล้วก็
ท่านผู้ชมดู
ซานอินเจียวนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับสำหรับพี่เดียเผื่ออีกสำหรับสุภาพสตรีถ้าสมมติสุภาพสตรีถ้ามีภาวะท้องหรือว่าอะไรจุดนี้อันห้าม
เดียไม่มีปัญหาครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้ไม่ท้องค่ะทำได้
คู่ยังไม่มีเลยครับตอนนี้นะ
ขอบคุณพี่บีเค
กลุ่มต่อไปนี่กลุ่มนี้ผมมอบให้แดนนี่กลุ่มคนที่ใช้ความคิดเยอะ
กลุ่มนี้กลุ่มที่ใช้ความคิดเยอะจะต้องใช้สมองหรือว่าอะไรต่างๆเยอะสำหรับผู้บริหารต่างๆคือพี่แดนนี่แล้วก็ แล้วก็พวกที่ใช้ ใช้สมองในการคิดความคิดสร้างสรรค์เกียรติบางทีเราจะรู้สึกว่า คิดอะไรไม่ออกสมองตึงสมองตื้อต่างๆเนี่ยอันนี้เราจะมา กดจุดที่อยู่ตรงกลางศีรษะเลย
ตรงกลางเลยเหรอคะ
โรคนี้เราเรียกว่าจุดปลายหุ้ยครับผม
ไป
ปลายหุ้ย
อะไรขาว
ใช่ก็หุ้ยก็คือที่แปลว่ารวมกันก็คือเส้นรวมเส้นประหละที่มารวมกันตรงบนกลางศีรษะก็คือเราดูตรงบริเวณขอบหูนี้ก็ได้สองข้างแล้วก็ลากขึ้นไปมันจะอยู่ตรงกลางนะครับผม
คือลากจากกึ่งกลางหูขึ้นไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่สองข้างเนี่ยเราจับอย่างนี้ก็ได้ง่ายๆ
ตรงนี้ก็จะช่วยคลายเครียด
ตรงนี้ก็ใช่ก็คือจะช่วยคลายเครียดแล้วก็ช่วยให้สมองโล่งขึ้นเพราะว่าพอเรากดมันจะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้มากยิ่งขึ้นได้ดียิ่งขึ้นเลยก็ทำให้เราคิด
ผมกด จุดไปหุ้ยเดี๋ยวผมไปกดจุดจิ้งหมิงแล้วก็มีไท่หยางข้างๆศีรษะอีกด้วย
ก็สบายเลย
แล้วก็ตามมาที่จู
ซาหลี่จูซาหลี่
ครับ
ข้างล่าง
ข้างล่างนะครับข้างล่าง
ค่ะมีอีกกลุ่มไหมคะ
แล้วก็กลุ่มต่อไป
นอนไม่หลับ
กลุ่มนอนไม่หลับ
นอนกรน
อันนี้สำคัญ
จะเป็นเยอะสำคัญ
มีนอนกรนแก้
มีนอนกรนด้วยเหรอครับผมแสดงว่าคนข้างๆบอกมา
เออ
พี่อุ๋ยบอกไปบอกเขาเมื่อไหร่ ก็เขาบอกว่าคนข้างๆบอกมา
พี่นอนด้วยกันเหรอ
พีเคนอนกรนพีเคนอนกรน
กลุ่มนี้ก็คือจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการนอนหลับหรือว่าอะไรต่างๆซึ่งสาเหตุมันเยอะแยะมากมายแล้วก็แต่ส่วนใหญ่จะมีสาเหตุมากับเกี่ยวกับหัวใจแล้วก็ระบบการหายใจต่างๆนะครับ จุดนี้เราจะใช้ฝังที่บริเวณแขนเอ้ยกดบริเวณแขนนะครับกดบริเวณแขนคือกดจุดตรงนี้เลยครับผมตรงข้อแขนตรงเนี้ยแล้วก็อยู่
ครับรู้ข้างไหนก็ได้
ข้างมันสองข้างครับผมกดได้ซ้ายขวาเลย
อ๋อเหรอฮะนี่ช่วยช่วยเรื่องการนอนกรนด้วย
นอนกรนนอนหลับ
หมายถึงว่าสมมุติว่าคนข้างๆเขาหลับอยู่งี้แล้ว คุณก็จับมือขึ้นมาแล้วก็กดเหมือนจุดปิดเหรอ
อันนี้คือเรากดนะตอนที่เรามีสติอยู่
ว่าอะไรพี่หลับกลนี่พี่หลับกลพี่หลับกล
มากลอะไรตอนนี้
ถ้านอนกลแล้วหยุดเลยเงี้ยเอาหมอนอุดปากง่ายกว่า
อาจารย์
อาจารย์มีมุ้ง
ใช่ก็คืออยู่ตรงบริเวณตรงนี้เลยครับผมฝั่งนิ้วก้อยตรงนี้เรากดจุดตรงนี้สัก สี่ถึงห้านาทีก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายรู้สบายยิ่งขึ้นแล้วอีกจุดหนึ่งก็คืออยู่บริเวณข้อมือเหมือนกันก็คือจุดจุดนี้นะครับผมขึ้นมาจากข้อมือประมาณสองนิ้วก็คือประมาณ
อาจารย์ลองอาจารย์ลองเอามือลงมาอย่างนี้หน่อยให้ให้กล้องเห็นชัดๆเผื่อว่าคุณผู้ชมจะได้คุณผู้ชมจะได้กด
นี่นะครับแล้วก็อยู่ตรงบริเวณ
ผมมีแผลอยู่ตรงนี้พอดี
ตรงนี้นะครับเห็นไหมมันจะอยู่ระหว่างตรงกลางของของแขนเลยตรงนี้
อาจารย์ครับผมผมสงสัยว่าเนี่ยทุกจุดเลยถ้าเรากดพลาดไปนิดเดียวหรือไม่โดน
เป็นอะไรไหม
เออมันเป็นอะไร
อ๋อไม่มีปัญหาครับผมเพราะว่าจุดตรงนี้มันจะเป็นบริเวณตรงในส่วน
มันไม่ใช่แค่
มากกว่าเพราะว่าเราไม่ใช่แบบเอาอะไรที่แบบเล็กๆมาจิ้มในส่วนของตรงนั้นในเวลาเราแต่คือตรงนี้เราใช้ใช้มือหรือว่าอะไรนวดคือยังไงมันก็โดนบริเวณตรงจุดและบริเวณใกล้เคียงด้วยครับผมผลการรักษามันก็นี่มันจะทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นหลับลึกขึ้นแล้วก็หลับได้สบายขึ้น
แต่การนอนไม่หลับเนี่ยมันจริงต้องดูนะสาเหตุนะนอนเดี่ยวหรือนอนคู่นะถ้านอนคู่นอนไม่ค่อยหลับ
แล้วเราสังเกตว่าทำไมจุดนี้นอนนอนไม่หลับทำไมเราถึงมาฝังตรงบริเวณแขน
ความรู้ใหม่
บอกแล้วเพราะว่าจุดตรงบริเวณเนี้ยมันจะ อยู่บนที่เกี่ยวกับ
ครับ
หัวใจตรงนี้มันจะเป็นจุดเส้นลมปราณที่เข้าสู่หัวใจพอดีซึ่ง
อ๋อ โอเค
ครับ
มันจะมีสรรพคุณในการสงบใจแล้วก็สงบจิตแต่ถ้ามโนไม่ได้นะครับ
อ่ะ ไม่ได้นะครับอีกหนึ่งกลุ่มที่สำคัญมากกลุ่มเดียวกับน้องเดียเลย
มโนไม่ได้นี่ ค่ะ
ใช่กลุ่ม
ฮะทำไมคะ
กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มใช้สมาร์ทโฟนครับผม
กลุ่มใช้สมาร์ทโฟน
ครับ
โอ้ยผมว่าเยอะเลย
ผมว่าให้พี่พีเคดีกว่ากลุ่มนี้แชทกับ
อืม
ใช่
สาวๆบ่อย
พี่พีเคน่าจะใช้
ครับ
อ๋อ
บ่อยกว่า
แชทบ่อย
อาจารย์มีมุกอีกแล้ว
ข่าวเขาข่าวเขาแน่นอนจริงๆ
เออคือแบบกด กดตลอดเวลาผมเห็นเมื่อกี้ตอนนึงข้างในกดมือ
ค่ะ
นี่สังเกตในห้องแต่งตัวด้วย
ถือแล้วก็
เออ
ใช่ก็
อันนี้ตรงไหนคะ
เป็นอาจารย์หรือเป็น spy กันแน่ครับ
ก็คือกลุ่มนี้มีอาการปวดตึงต้นคอแล้วก็ปวดมือกดตลอดเวลาเราปวดมือ
ค่ะ
ครับ
ใช้สมาร์ทโฟนอะไรต่างๆจุดนี้เราจะมาจุดมากดที่บริเวณมือนะครับ
ครับ
ครับ
นี่เหมือนกันนะฮะ
ก็คือจุด นี้ครับผม
ดูมือครับให้ดูมือครับ
อ่า
อืม
จุดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับเราทำมือเนี้ยแล้วมันจะเป็นกล้ามเนื้อตรงบริเวณสูงสุดตรงเนี้ยครับผม
ครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ
เรียกว่าจุดเหอกู่ครับ
อือฮึ
เอาเอามือดันนี่ได้ไหมฮะ
ผม
เหอกู
เอาแบบจะได้เห็นชัดๆอ่ะดันนี่ฮะ
อ่า
อ่า
เนี่ย
มือให้
อ่ากดจุด
เรา
อาจารย์หน่อย
เหอกูของผม
เดียนี่ปิด
นี่
หน่อยฮะ
นี่ก็คือเหอกู่จะอยู่ตรง
ครับ
ครับ
นี้เลยเวลากดก็กดไปอย่าง
เหอกู
อุ๊ยมันปวดเหมือนกันนะคะตรงเนี้ย
นี้เลยตรงนี้จุดนี้จะรู้สึกปวดนิดนึงครับ
ใช่
อ่าพอเรากดปุ๊บนะคือตรงเนี้ยมันจะมีวิ่งลงไปตรงบริเวณคอแล้วมันสามารถไป
เพราะอะไรครับ
อ๋อ
คลายกล้ามเนื้อตรงบริเวณต้นคอได้
เพราะว่าเราใช้นิ้วโป้งเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็
ก็ต้องคลายกล้ามเนื้อตรงนั้น
แล้วก็ตรงเนี้ย มันก็สามารถทำให้กล้ามเนื้อบริเวณตรงเนี้ยผ่อนคลายได้ด้วยในการกดมือถือ
อ๋อไม่น่าคือเคยไปบอกกับที่ที่ร้านค่ะบอกว่าเนี่ยปวดคอแต่เขามากดมือให้ก็เลยงงว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกันยังไงคือมัน
ครับ
ใช่มันเกี่ยวครับผม
เกี่ยวกันเลย
เป็นเส้นที่ยาวไปจนถึงข้างบนเลยใช่ไหมฮะ
จุดนี้จะเป็นจุดที่ ใช้รักษาเกี่ยวกับกดพวกอาการปวดหรือว่าอะไรต่างๆได้ดีครับผม
ครับ
ค่ะ
จุดเนี้ย แล้วอืม
อืม อันนี้
แล้ว
นี่
แคนเรียนรู้ไว้นะใช้มือตัวเองบ่อยเนี่ย
และอันนี้ก็ อันนี้
ครับผมกด
เออ
ในการกดโทรศัพท์
โทรศัพท์
ใช่ใช่ใช่
ได้สองข้างเลยนะครับซ้ายขวา
ครับ
ครับ
แล้วก็จุดนี้ก็อันตรายสำหรับคนท้องนิดหนึ่งนะ
อ๋อ
เออที่เขา
ครับผม
อ๋อ
อันตรายหมายความว่าไงครับ
คือถ้าสมมุติว่าเราท้องอยู่หรืออะไรเราไปกดจุดตรงบริเวณตรงนี้คือมันจะไปกระตุ้นให้มดลูกเกิดการบีบตัวแล้วทำให้แท้งได้
อ๋อเหรอ
อุ้ย
ครับผม
แค่จุดนี้จุด
อืม
ก็
เดียวนะอันตราย
ใช่
ถึงบอก
ครับผม
มาก
ไงว่าเราต้องเรียนรู้ไป
ถึงว่า ใช่เพราะว่าถึงต้องเรียนรู้ไม่ใช่ว่า
ไปนวดกันเรื่อยเปื่อยกดกันเรื่อยเปื่อยไม่ได้
อืมเพราะว่าตามร้านนวดบาง
อืม
ครับ
ร้านเขาไม่ได้ถามเราก่อนนะคะว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรหรือว่าเราตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่าบางร้านไม่ไม่ไม่ถามจริงๆ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ไว้จริงๆนะคะแต่
ครับ
ครับผม
ว่าวันนี้เนี่ยที่อาจารย์นำมาบอกกันก็คือหลายๆจุดค่ะก็คือมีสาเหตุมีที่มาเพราะฉะนั้นเรา
ใช่
ครับ
สามารถทำได้ด้วยตัวเองได้แล้วก็ถูกจุดด้วย
ใช่ครับ
ครับ
นะคะวันนี้ยังไงต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆ
อ่า ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
นะคะขอบคุณ
ขอบพระคุณครับ
แบงค์ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
เอาละครับเราพักกันครู่เดียวนะครับท่านผู้ชมครับ